สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องชายสามเช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ บางทีก็มีสาระบ้างไร้สาระบ้าง ก็ ทนๆดูกันไป ยุ <laughs> วันนี้จะมาบอกเอ่อ วิธีดูแลรักษารถครับ ทำยังไงไม่ให้ฝาข้างมันแตก ของผมมันใช้วิธีนี้นะ สร้างการ์ดสร้างการ์ดนี้ขึ้นมาครับ การ์ดป้องกันฝาข้าง ส่วนมากเห็นเขาแตกกันบ่อยๆเลย แตกกันตัวหน้า ฝาหน้า แล้วก็มุมหลัง เพราะว่าบางทีเราแบบทำงานแบบรีบๆอะครับ อาจจะไปชนตอไม้บ้าง ต้นไม้ข้างคันนาบ้าง นี่ผมเลยเลือกที่จะสร้าง สร้างขึ้นมาเป็นการ์ดกันรอบครับ ส่วนตัวปากนี่เรามองเห็นครับ เรามองเห็นจากมุมคนขับ มันคงไม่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 ชน อันนี้ผมสร้างการ์ดขึ้นมาครับ ใช้งบประมาณ ไม่เกิน สองพัน บาทครับ รวมค่าเหล็ก ยึด ติดกับชุดโครงมันเลยครับ เนี่ย เห็นไหม ส่วนข้างหลังผมใช้เป็นเหล็กหนาหน่อยฮะ ผมใช้เป็นเหล็กหน้าสาม ผมใช้เป็นเหล็กหน้าสามวิ่งยาว ยึดแล้วก็ใช้ตัวถีบไปด้วยเพื่อความแข็งแรงครับ น็อตก็อาศัยน็อตของถังน้ำมันครับ รูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แข็งนะ ไม่ใช่ว่าอ่อนๆ เนี่ย ถีบไม่ไปแล้วกัน ส่วน ที่แตกๆกันเลย ยอดฮิตเลยคือ ฝั่งคนขับ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ที่แตกบ่อยก็ เพราะว่า ฝั่งเนี้ยจะเข้าริมคันนา แต่เก้าสามก็ทำมาดีครับ เขาทำกาบตัวนี้มาใหญ่มากเลย เก้าสามก็ทำมาดี ถ้าเป็นเจ็ดสิบอะชอบชน เจ็ดสิบกาบตัวเนี้ย กาบตัวเนี้ยมันบังฝาเนี่ยไม่ได้ แต่เก้าสามก็ทำมาดีครับ ถ้าชนก็คือชนเหล็กนี่ก่อน ผมเลยเลือกที่จะสร้างเหล็กนี้ขึ้นมาเพิ่มอีก อันนี้งานสร้างนะครับ ไม่ใช่งานศูนย์ เนี่ย ห่างจากตัวรถนิดนึง ถ้าเราซื้อเหล็กอะเราหมดไม่กี่บาทครับ แล้ว อะไรที่มากับรถก็จะไม่เสียหาย แต่ถ้าบางคนเขา บางคนเขาไม่ซีเรียสครับ แต่ก็ช่างมัน แต่ผมเป็นคนรักรถครับ ผมไม่ให้รถผมเป็นไรหรอก ตู้แอร์ก็เพิ่งทำปีนี้ครับ อัดน้ำยาอะไรมาเรียบร้อย มีกาด มีชุด เรียวดันที่สร้างขึ้นมาเพิ่ม แล้วก็ ขยายปากครับ ผมขยายปาก ใกล้เคียงกับร้อยห้านะ